สิบ อาวุธหลักของนินจา อาชีพนินจาก็เหมือนต้องเป็นเงา นินจาจะต้องทำงานให้เงียบเชียบที่สุด ซึ่งต่างจากซามูไร เพราะนินจาจำเป็นต้องเลี่ยงการต่อสู้ที่จะทำให้เอิกเกริก อาวุธส่วนใหญ่ของนินจาจึงเป็นอาวุธที่ใช้ซุ่มโจมตีศัตรูได้ โดยที่ศัตรูยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ นอกจากนี้ยังต้องเบาและพกพาสะดวก และสามารถประยุกต์ใช้ได้ในหลายสถานการณ์ อันดับที่สิบ มีดสั้น Kunai มีลักษณะคล้ายมีดขนาดประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ทำมาจากเหล็ก ใช้เป็นอาวุธในการโจมตีและบางครั้งก็ใช้ขว้างเหมือน Shuriken ได้ โดยปกติจะซ่อนเอาไว้ตรงข้อมือ หรือร้อยเอาไว้ตรงเอวเพื่อให้หยิบใช้ได้สะดวก จัดเป็นอาวุธสารพัดประโยชน์ของนินจาเลยก็ว่าได้ อันดับที่เก้า ลูกตุ้มติดโซ่ ลูกตุ้มติดโซ่หรือ Manriki-Gusari เป็นอีกหนึ่งอาวุธสารพัดประโยชน์ของนินจา โดยมีลูกตุ้มติดเอาไว้ทั้งสองฝั่งของปลายโซ่ เพื่อใช้ในการเหวี่ยงน้ำหนักโจมตีคู่ต่อสู้ โดยสามารถปรับระยะความยาวของโซ่ตามระยะห่างของศัตรูได้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ช่วยในการปีนป่ายด้วยเช่นกัน อันดับที่แปด แหวนติดหนาม Kakute มีลักษณะเป็นแหวนสวมนิ้วมือที่มีหนามติดอยู่ ในกรณีที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้ระยะประชิดได้ นินจาจะใช้แหวนติดหนามนี้ปักลงไปที่จุดตายของคู่ต่อสู้ โดยหนามที่มีความแหลมคมจะปักทะลุลงไป ทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถสู้ต่อได้ ยิ่งทาพิษลงไปก็สามารถสังหารคู่ต่อสู้ได้อย่างเงียบเชียบและง่ายดายมาก อันดับที่เจ็ด กรงเล็บเหล็ก Tekko-Kagi โดยปกติแล้วกรงเล็บเหล็กเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนาหรือตัดหญ้า และเนื่องจากนินจาต้องรู้จักการใช้ของรอบกายเป็นอาวุธ กรงเล็บเหล็กจึงถูกดัดแปลงให้เป็นอาวุธที่ใช้ในการโจมตี โดยสามารถผูกติดกับหลังมือ เพื่อใช้ในการข่วนศัตรูตอนที่ต้องต่อสู้ระยะประชิดตัว อันดับที่หก ดาบนินจา ดาบของนินจาจะต่างจากดาบของซามูไร ดาบนินจาจะเป็นดาบตรงและสั้นกว่า ความยาวของดาบอยู่ที่ประมาณไม่เกินสองฟุต แต่ดาบของซามูไรจะมีส่วนโค้งเว้าและยาวประมาณสองฟุตครึ่ง เพราะว่านินจาจำเป็นต้องพกพาสะดวก และสามารถใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์ ดาบนินจาที่เราสามารถหาดูได้ในพิพิธภัณฑ์ต่างๆในญี่ปุ่นนั้น ส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นในสมัยเอโดะ แต่จริงๆแล้วมีมาก่อนหน้านั้น และไม่มีใครทราบว่ามันอยู่ที่ไหน คงจะสืบทอดต่อๆกันไปในตระกูลของนินจาเป็นแน่แท้ อันดับที่ห้า Shuriken อาวุธที่ฮิตที่สุดของนินจาและเป็นที่รู้จักกันดีคงไม่พ้น Shuriken ที่บ้านเราเรียกว่าดาวกระจาย แต่ภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษจะเรียกทับศัพท์ว่า Shuriken เราเราคงจะเคยเห็นหนังที่นินจาจะปาแผ่นเหล็ก ที่หน้าตาคล้ายดอกไม้ต่างๆออกไปใส่คู่ต่อสู้ นั่นคือ Shuriken นั่นเอง Shuriken มีหลายชนิด แต่ที่เป็นที่รู้จักดีจะเป็นแบบที่เป็นแผ่นๆมีแฉก แต่จริงๆแล้วมี Shuriken อยู่มากกว่า ห้าสิบ ชนิด หลากหลายรูปร่างแล้วแต่การใช้งาน นอกจากนี้พื้นผิวของ Shuriken สามารถทาพิษลงไป และติดแน่นได้ง่ายอีกด้วย อันดับที่สี่เคียวติดโซ่ Kusarigama เคียวติดโซ่เป็นอาวุธอีกอันของนินจาที่เบาและกระทัดรัดเป็นการเอาเคียวเล็กมาติดไว้กับโซ่เพื่อการโจมตีได้ในระยะไกลยิ่งขึ้นความยาวของโซ่มีตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ เมตรแล้วแต่ความถนัดเคียวติดโซ่นี้ไม่ได้เป็นอาวุธเฉพาะของนินจาเหมือนกับ Shuriken แต่เป็นอาวุธที่คนทั่วๆไปอย่างชาวบ้านก็นิยมใช้ป้องกันตัวกันเพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตให้พกดาบเหมือนกับซามูไรนั่นเอง อันดับที่สามลูกหนามนินจาจะต้องทำงานให้เงียบเชียบที่สุดเพราะบางทีในสถานการณ์ที่ช่วยไม่ได้นินจาจำเป็นต้องเลี่ยงการต่อสู้ที่จะทำให้เอิกเกริกนินจาจึงใช้ Makibishi ที่เป็นลูกหนามที่นินจาจะไว้โปรยลงบนพื้นเพื่อสร้างกับดักช่วยให้หนีออกจากคู่ต่อสู้ที่วิ่งตามได้เพราะว่าสมัยก่อนรองเท้าของคนญี่ปุ่นเป็นแค่แผ่นฟางมาสานรวมกันฉะนั้นถ้าเหยียบโดนก็จะไม่สามารถวิ่งต่อได้หรืออย่างน้อยก็สามารถใช้ถ่วงเวลาเพื่อที่นินจาจะได้หนีได้ อันดับที่สองกรงเล็บแมวกรงเล็บแมวนั้นก็ชื่อตรงตัวเลยเนโกะแปลว่าแมวและเดะมาจากคำว่ามือเป็นเล็บเหล็กแหลมคมที่สวมไปบนนิ้วเหมือนกับแมวตอนกางกรงเล็บเพื่อใช้ในการข่วนคู่ต่อสู้ส่วนใหญ่แล้วนินจาจะทายาพิษลงไปบนกรงเล็บก่อนเพื่อให้การโจมตีได้ผลรวดเร็วยิ่งขึ้นเพราะว่าสามารถจัดการกับคู่ต่อสู้ได้แม้แค่รอยถลอกเล็กๆนอกจากจะใช้ในการต่อสู้แล้วยังช่วยให้นินจาสามารถปีนต้นไม้ได้เหมือนกับแมวด้วย อันดับที่หนึ่ง กระบอกเป่าลูกดอกอาวุธของนินจานั้นมีจุดสำคัญคือสามารถโจมตีได้โดยที่ไม่มีใครมองเห็นการเป่าลูกดอกเป็นอีกอาวุธสำคัญของนินจาเราคงจะเคยเห็นในหนังที่นินจาจะทายาสลบหรือยาพิษลงบนลูกดอกก่อนจะเป่ามันใส่คู่ต่อสู้ในระยะไกลบางทีนินจาจะปลอมตัวเป็นคนเดินถนนเวลาเจอเป้าหมายก็จะเล็งหามุมก่อนจะเป่าลูกดอกออกไปด้วยความรวดเร็วให้โดนเป้าหมายส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเล็งเน้นให้โดนที่คอเพราะว่าเป็นจุดที่เส้นเลือดใหญ่เดินผ่านทำให้พิษกระจายไปทั่วร่างกายได้เร็วทันตานั่นเองนอกจากนี้กระบอกนี้ยังสามารถใช้เป็นท่อหายใจยามซ่อนตัวในน้ำได้อีกด้วย ถูกใจกดไลค์โปรด subscribe ข้างล่างขอบคุณ